สวัสดีครับ สมาชิก <coughs> พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์ องค์นี้ ด้านหลังเนี่ยเป็น เป็นหลังเสี้ยนไม้นะ แต่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าหลังวีเสนียดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย หลังวีเสนียด แต่พ่อใหญ่มหานี่ชอบชอบเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้ ท่านเอา ไม้ไผ่ แคร่ไม้ไผ่กดทับแกะวาง <coughs> แล้วก็เอา ไม้ไผ่นะ ขูด หรือว่าคูดหรือว่าถูไป จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ดูความงาม นี่คือด้านข้าง ด้านข้างด้านหน้า เพื่อนสมาชิก ดูด้านข้าง ดูด้านหน้า บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์ในยุคปลายก็ หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหานำ องค์นี้ออกมาก็ ถ้าหากว่าใครได้ดูหนัง เดอะสโต พระแท้คนเจ๊เนี่ย เรา รู้เลยนะครับว่า เศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายเนี่ยโดนโดนหลอกเยอะนะ หนังเขาก็เอาความจริง เอาเหตุการณ์เอาเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย ของวงการพระเครื่อง มาให้พวกพวกเราดู ในรูปแบบการบันเทิง ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะเพื่อนสมาชิก เข้าใจเลยครับว่าเศรษฐีท่านท่านมีเงิน <coughs> แต่ท่านขาด ท่านขาดปัญญา องค์ความรู้ ในด้านพระเครื่อง ก็มาเจอ เศรษ เศรษฐีเขา ถ้าเขาไปเจอ เซียนที่แบบ ภาพลักษณ์เขาดีเขายิ่งชอบเลยนะเพื่อนสมาชิก เพราะว่าเขาสำเร็จธุรกิจ มีความประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเนี่ยเขาก็ เขาก็ต้องไปเจอกับผู้คนแบบ มีชื่อเสียงในสังคมอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ คือจริตเขาเป็นแบบนั้น แต่เขาขาดองค์ความรู้ด้านพระเครื่องแต่เขามาเจอเซียนใหญ่ที่ ที่มีประสบการณ์สื่อจับจ้อง มีภาพลักษณ์ดี นะ ถ้าเซียนเหล่านั้นนะ <coughs> มีคุณธรรมนะ พูดตามจริงหยิบพระแท้ก็คือแท้หยิบพระเจ๊ก็คือเจ๊ มีนะแต่ก็ก็คงจะมีน้อยแหละนะ แต่ส่วนมากเมื่อ ตัวเองมีชื่อเสียงเป็นเซียนแล้วเนี่ย หยิบพระเจ๊ขึ้นมาบอกว่าแท้ ก็แท้ หยิบพระแท้ขึ้นมาบอกว่าเจ๊ก็ต้องก็ต้องเจ๊ ผู้คนก็เชื่อตามนั้นเพราะว่า เชื่อในแบรนด์เชื่อในภาพลักษณ์ นะ ถ้าใคร ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ ทำให้เรามองในอีกมุมหนึ่งได้นะเพื่อนสมาชิก นะพ่อใหญ่มหาก็ ท่านอาจจะได้ยินเสียงแบบเสียงไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่า เสียงแหบนะ เป็นเป็นหวัดไอ <coughs> ช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะกทมฝนก็ตก สงกรานต์ฝนก็ตกนะ ทำให้ไอเก็บคอ ถ้าเพื่อนสมาชิก ได้ได้ดูหนังเรื่อง The Store พระแท้คนเจ๊นี่ก็อาจจะได้มุมมอง ได้ข้อคิด เหมือนที่พ่อใหญ่มหาบอกนี่แหละ นะแล้วก็พิจารณาให้ดี ว่าพระแท้เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องขายได้นะ พระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิก นะเหมือนเหมือนเรามี พระสมเด็จที่คอเนี่ยเราเราต้อง ศึกษาเอง นะเราอย่าเอาพระสมเด็จที่คอเราหรือที่บ้านเราเนี่ย <coughs> ไปให้คนดูคนนั้นส่องคนนู้นบอกว่าแท้หรือไม่แท้ เสียสุขภาพจิตนะ อันนี้นำมาบอกเล่าสู่กันฟังเบื้องต้น อย่างองค์เนี้ยพ่อใหญ่มหาเคยลงไว้แล้ว บอกที่มาที่ไปไว้แล้วไอ้หลังเนี่ยหลัง หลังต่างๆอ่ะหลังกระดาน หลังเครือเถาวัลย์ หลังดอกพิกุล เรียกว่าหลังหวีเสนียด หลังล่องหมาก นะ หลังที่ มีความแตกต่างจาก หลังเรียบทั่วไปนะ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้ว หลายคลิปเพื่อนสมาชิกท่านใดอยาก ทราบรายละเอียดก็ เซิร์ชดูได้นะใน ในช่องมหาส่องพระบ้านนะนะ เข้าเข้าไปดูได้ นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกล้อง กล้องขยายไปด้วยกันนะ ขยายก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะเพื่อนสมาชิก ขยาย สิบเท่า ก็ถือว่าไม่มากนะขยายสิบเท่า ขยายสิบเท่าก็ ก็พอดูได้นะ ถ้าเพื่อนสมาชิก มีขยายสิบเท่าก็ลองส่องพิจารณาดูดีๆนะ <coughs> เอกลักษณ์ของ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์เนี่ยไหลจะตกทั้งสองข้างนะ เพื่อนสมาชิกสังเกตไหลตกทั้งสองข้าง ร่องรักแร้ ด้านฝ่ามือเราซ้ายของพระนี่จะสูงเล็กน้อยนะ แล้วในแขนเขานี่ก็จะขยะขยะ ขยุกขยุกขย่นขย่นลงอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกจะไม่เรียบตึงนะ ลักษณะแบบนี้ เนี่ยพระพักตร์เขาเนี่ยจะเป็นลักษณะผลมะตูม นะ หรือว่าคล้ายกับหัวตะกแตน หรือว่าคล้ายกับเมล็ดพริกไทย นะเพื่อนสมาชิก โคนเกศก็จะอวบ โคนเกศจะอวบปลายจะแหลม เพื่อนๆดูซุ้มระฆังเขานะ <coughs> ซุ้มระฆังเขานี่ลักษณะไว้ผ่าซีกเพื่อนสมาชิกดูนะครับ เนี่ยลักษณะ ลักษณะไว้ผ่าซีกก็จะ ยุบย่นหดเข้าไปอย่างนี้นะ ยุบย่นหดเข้าไปนี่ความงาม เนี่ยความงามของเขานะ สวยงาม ยุบย่นหด เห็นไหมครับเนี่ยยุบย่นหด พระพักตร์นี่ก็ เป็นคลื่นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นคลื่นหด เป็นคลื่นหด เนี่ยด้านใน ด้านในซุ้มระฆังนี่เขาจะ เขาจะไม่ชันเขาจะไม่ตึง ก็จะ ม้วนหดเหี่ยว ม้วนหดเหี่ยว ลงไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ม้วนหดเหี่ยวลงไปแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆนะดูซุ้มระฆัง เนื้อตรงซุ้มระฆัง เนี่ยลักษณะเนี้ยเพื่อนสมาชิก <coughs> ไม่ว่าจะเป็นของหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์ ลักษณะก็คล้ายกันนะ เนี่ยม้วนหดก็ไปเห็นไหมเพื่อนสมาชิกความเป็นธรรมชาติ ที่เราเห็นช้ำๆนี่ก็คือ คราบน้ำมันตังอิวนะ คราบน้ำมันตังอิว อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ หลายท่านก็เรียกว่าหวายผาซีกนะ หลายท่านก็เรียกว่าหวายผาซีก งดงามนะ ม้วนหดเหี่ยวม้วนหดเหี่ยว เนี่ยตรงซุ้มระฆัง เพื่อนสมาชิกดูดูพื้นพระเห็นไหมครับ ลักษณะการการปริการแตก การปริการแตกการยุบการแยก ก็ งดงามเป็นธรรมชาติ เพื่อนสมาชิกดู ดูความงาม เนี่ยเราจะเห็นไหมครับ เห็นการม้วนการหดตัว การม้วนการหดตัว งามแบบธรรมชาติ เพื่อนสมาชิกดูพระอุระท่านสิครับ พระอุระ เนื้อนี่จัดเนื้อนี่จัดจ้านมากเลยนะ เนื้อนี่จัดจ้าน งดงาม เนี่ยลักษณะ ลักษณะฝ่ามือนะ สังเกตดูนะองค์หลวงวิจิตรองค์หลวงสิทธิ์ องค์หลวงวิจารณ์เนี่ย เหมือนกันเลยนะเพื่อนสมาชิก ลักษณะฝ่ามือประกบลง มือขวาประกบมือด้านซ้าย ซ้ายเราฝ่าองค์พระนะครับนี่ประกบลง <coughs> นี่คือด้านหน้านะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลัง หลังวิสเนียด ครูบาอาจารย์ ท่านบอกหลังวิสเนียดแต่พ่อใหญ่มหา มองต่างนะ หลังเสี้ยนไม้จะถูกนะ เราก็ต้องดูให้ดีนะเพื่อนสมาชิก หลายท่านก็บอกว่าเออของเลียนแบบก็มี คือ ของเลียนแบบนี่พ่อใหญ่มหาก็ก็มีนะ คือเขาจะตึงตึงหมดนะเรียบตึงหมด แต่ของแท้เขาเนี่ยเขาจะ ขยุกขย่นเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนื้อหดนะ เนื้อผ้าเขาหด เขาหดเหี่ยวนะ เหมือนเนื้อคนแก่อายุแปดสิบปีอะเพื่อนสมาชิก นึกนึกภาพใช่ไหมครับเราเราดูคอดูหน้าดูแก้มหรือว่าดูแขนดูหนัง ของคนแก่อายุแปดสิบปีอะนะ เนื้อจะหดเหี่ยวเนี่ยเหมือนกันเลย กลับไปดูเนื้อเด็กอายุสิบหก สิบเจ็ดปีนะ สิบหก สิบเจ็ดปีนะเด็ก เนื้อก็จะตึง พ่อใหญ่มหาก็เห็นของเลียนแบบนะ หลังวิเสนียดของเลียนแบบก็มี ตึงเลยนะเพื่อนสมาชิกเห็นเห็นมาแล้วนะ เห็นมาแล้ว อ่าก็ทีนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์เลยครับว่าใคร ใครใครอ่านตำราใครศึกษาใครผ่าน ตาพระแท้มาเยอะใครสัมผัสพระแท้มาเยอะ ประสบการณ์ก็จะเพิ่ม นะก็จะ จับนะจับดู การจับพระสมเด็จนะเพื่อสมาชิกจับ เราสัมผัสได้เลยนะ หนึกนุ่มเป็นยังไง แข็งกระด้างเป็นยังไง แข็งกระด้างกับ หนึกนุ่มมันต่างกันยังไง จับแล้วก็โยนใส่มือเล็กๆโยนขึ้นโยนลง เรียกว่า เดาะใส่มือนะเพื่อนสมาชิก เดาะใส่มือนะ เขย่ามือเดาะมือ พลิกดูจับสัมผัส แล้วก็ดม ดมดูกลิ่น ส่องหน้าส่องหลังพิจารณาให้ดี พระแท้เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องต้องขายได้หรอกเพื่อนสมาชิกแค่เรามีองค์ความรู้นะ แต่ที่พ่อใหญ่มหามองตลกสุดก็คือพวกเซียน เวลาเราเอาพระไปให้เขาดูเนี่ยเขาไม่ได้จับพระเราด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมครับ เขาไม่ได้จับนะ แค่เขาปาดตามองปั๊บเขาขยับถาดนี้เลยนะ หรือว่า จับที่คอเราเนี่ยเขาวางเลย ผิดพิมพ์นะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเขาบอกเขาดูพิมพ์เขาดูเส้นตรงไหน พวกนี้ก็จะมาแบบ มาในลายเดียวกันล่องเดียวกันเพื่อนกันสมาคมสถาบันเดียวกัน เขามีข้อตกลงกันแล้วพวกเนี้ย ถ้าได้ดูหนังเดอะสโตร์พระแท้คนเจนโอเล่ห์เหลี่ยมเยอะพวกเนี้ย โหดร้ายนะ โอ้ตั้งแต่ <coughs> โอ้ อยากดูสวรรค์อยากดูนรก ก็ดูในวงการพระเครื่องอ่ะเขาว่าอย่างนั้นนะ โอ้น่ากลัว ดังนั้นเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย อัตตาหิอัตโนนาโถนะ อยู่ที่การพึ่งตัวเองของพวกเราแล้วแหละเพื่อนสมาชิกนะ พวกเราก็ต้องแบบ พึ่งตนเองแล้วทีนี้ ต้องต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเราดูพระสมเด็จเนี่ยเราต้องส่องพลิกดม ไอ้ไอ้เรื่องพิมพ์เราอย่าเพิ่งไป ใส่ใจมันพิมพ์มาท้ายสุด ว่ายมหานี่ให้ให้ให้พิมพ์ท้ายสุด เนี่ยนี่คือด้านข้างเห็นไหมครับ ที่เราเห็นบอบช้ำเนื้อเนื้อบอบช้ำเนี่ย ผิวในผิวคนแก่ คราบน้ำมันตังอิวนะ คราบน้ำมันตังอิว เนี่ยเปิดสมาชิกดู เห็นไหมดูด้านข้าง ดูด้านข้าง ดูลักษณะร่องของเขาเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยร่องของเขาก็เป็นธรรมชาติไหมครับ คือร่องเขาจะปากร่องเขาจะไม่ตึง ถ้าของเลียนแบบปากเขาจะตึงเห็นไหมครับเนี่ย ความเป็นธรรมชาติเนี่ยปากร่องเขาจะ คือเขาจะไม่เสมอกันหมดเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยร่องเขา ถ้าของเลียนแบบเขาจะเสมอกันตึงเสมอกัน แต่ว่า ของแท้เขามีการนูนเห็นไหม นูนต่ำนูนต่ำลึกตื้นเห็นไหม นูนต่ำลึกตื้นก็จะต่างกันเนี่ยร่องเนี่ย เราเราต้องสังเกตแบบนั้นนะ นี่คือนี่คือด้านข้าง ให้เพื่อนสมาชิกดูด้านข้าง ดูทุกข้างเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู บ่อน้ำตาเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยแปลกมหัศจรรย์ไหมเพื่อนสมาชิก หลุดมาเม็ดเดียว พอจะมาเรียกว่าเม็ดพระธาตุเนี่ย หลุดมาเม็ดเดียวเลยนะ คลาสสิกมากเม็ดนี้นะ เม็ดแดงเม็ดดำบ่อน้ำตา ครบนะองค์เนี่ย เพื่อนสมาชิกดู ดู พระพักตร์ท่านเห็นไหมครับ งาม เป็นธรรมชาติ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ